ระยะจากคุณยิง ไปยังเป้าหมาย 200 เมตร จากขอบฝา ริมฝาไปยังเป้าหมาย 206 เมตร วัดเรียบร้อยแล้ว บอกนี่บอกนี่ ปกติเขาไม่บอกกันหรอก แต่นี่บอกนี่ บอกให้หายโง่นี่ ต่อไปยิงท่ามีท่า เอาท่านั่งราบหนึ่งนัด บรรจุ นั่งราบนั่งราบนั่งให้สบาย วานถึงพื้นยิงตามคำสั่ง กำลน
ซูมมาเลยป๊อป
ซูมไม่ได้เลย
ลดลงมานะเมื่อกี้ยิงยังไงแล้วมันไปยังไงนะ ยิง
อ้าว ไม่เห็นเลย
กำลนหลุด อวัฒนา
แม่นเลย เจวัฒนา
เฮ้ย โอ้ยยิงเป้าไม่ได้ยิงมูลดิน ไอ้เกียรติยิง
ต่ำๆหน่อยต่ำ
ที่เดิมอีก
ได้เสียงดีขึ้นมาหน่อย
ไอ้รุ่นยิง
ดีขึ้นมาแล้ว
ตกที่25
เริ่มดีแล้ว
5 เมตร 5 เมตรตก ไอ้รุ่นตกที่5 เมตร ฟัง ไอ้รุ่นคนเดียวตก5 เมตรนอกนั้นไป10เราจะต้องยิง นะรู้แล้วเล็งไปที่ระยะ200ไม่ได้ลดลำกล้องลงเอาต่อไปถ้า นั่งคุกเข่าหนึ่งนัด เหมือนกันหมดนะบรรจุ เอา คำลนเสร็จยังน้องเอาเล็งไว้เล็ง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  คำลนถ้าไม่สูงให้แข็งไขเร็วกูสิ ไอ้วัฒนาด้วย เอาลดมือประกับลงอีกคำลนนิดนึงน้องยกพันท้ายขึ้นยกพันท้ายขึ้น ยกพันท้ายขึ้นเอาคำลนยิง ขนาดกูเอาแค่นั้น
โอ้ อ่าน
ไอ้วัฒนาหลา ยกพันท้ายขึ้น ยกพันท้ายขึ้นไม่ใช่ยกมือประกับยกขึ้นนั้นระโบที่ยกที่กู อีกนิดนึงไอ้น้องเลิฟ ยิง ปืนไอ้เกียรติยิง
โอ้
ลูนยิง เอา หนึ่งนัดบรรจุ